ว่าแต่ลูกไส้เฮานั่นสวยปานอย่างไม่เห็นอีหยังอยู่เป็นหยังบ่ขึ้นมาหาพอกับแม่นี่ฮะ
พี่เศรษฐีก็เออลูกขึ้นมาเต้นละค่ะ
สุดใจทำเหมือนเฮ็ดหยังอยู่ลูกหลานขึ้นมาหาพอกับแม่ขนาดลูก
สุดใจกับคำเหมือนในฉากแรกสำหรับคำเหมือนมอบหน้าที่กับพระเอกหมอลำเสียงอ่อนท็อปนรากรสุดใจฉากแรกมอบหน้าที่กับน้องต้าวหยองยุคลเดชรับบทบาทในการแสดง
จำได้บ่ลาคำสัญญาขอบฟ้าแดงแดงอยู่ข้างเถียงนายามแลงเมื่อนั้นคำแพงได้ บ่นอ แม่นไผนอว่าเขาคือเท่าบอกอายให้รอสิกลับมาสารหาเขาต่อลืมแล้วละบ่ สาวนา ตี ตา สวัสดีครับ ลมหนาวบอยบอยไอลอยคันแท้ขาดเข้าเสร็จจากหน้าข้างกงอวยวงน้องแฟนบักอายอยู่ใส่นอนอนออายยังหายบ่เจ้าคืนมาบ้าน เฮา จำคำเบาได้บ่นอนอนอ ลืมแล้วบ่ผู้บ่าวหน้าติดเจ้า ข้างเทียงหน้าห่างบ่อนพ่อหักสองเฮาแสงย้อนหน้าเข้าเป็นเล่าตัวอายทา น้ำตาคู ลน โอ้ยนอนางนอนางบ่รู้โจรคนต้องใจขาดคนทวงสัญญาจำได้บอกอุ่นแก้มเป็นคนเรือเป็นลิ้นไม่สอนเรื่องอายเพียงนาแล้วคือฟ้าตากับซ้อนต้องกันกันเงาใจหักไปที่เพียงกู เคยอยู่ข้างกายเพียอายตกดาวเมื่อนี้นอสาวไปอยู่ตรงหัวศพไหล เอาผ้าห่มตุ้มตัวเจ้านอนกอดกอดจนอยากอายบอกห่างไหลเด้อจะมีเพียงเธออยู่ข้างดวงใจนิ้วก้อยแก้วสัญญาใจบอกไปจงเป็นพยานความรักความในวันเก่าเมื่อนี้สิเฝ้าย่านนางเขาเคียงข้างกาย กอดลมหนาวบอนสาวไกลบ้านให้คิดฮอดกันแค่เด้อแค่เด้อเด้อ นะ ฟังเดินนางคันจะลงบอกได้หวนเคียงบ้านทงฟังเดินนางคันจะลงบอกได้หวนเคียงบ้านทงอายเป็นกงนาอยู่ทุ่งน้ำเศร้าเขาเรานัดหมายความมักอายอย่าเฝ้านายลืมกันขันอยากเอาสองกันคู่เคียงเดินกันดาว เดือนหาคอยนางฟังดาไอ้ดีนาทาลืมเจ้าอยู่ทางหาบ้านคนทางเราลงแก่คงและลงดงยกตรงหลังก่อนตรงอยู่ตรงอยู่ทางฟังไปแดงตรงก่อนจะอยู่ในห้องห้องตอนนางตรงอยู่ในยังในห้องนางฟ้าที่เจ้าขึ้นมา เป็นหอดเดือนคำแดงตาเป็นแดงลงคำไฟไฟแดงกับเจ้าตาเป็นแดงจะลงคำไฟไฟแดงกับเจ้าตาทางไอ้จนเอามาเราเห็นเจ้าไปมาไปอยู่ในตาแดงมีคนใหม่สัญญาใจกับได้เธอ เปล่า ถ้าเจ้าคืนมา เอาอยู่เด้อน้อง
ม้วนกันต่อค่ะศิลปินหนุ่มน้อยในดวงใจต่อโชคสิริชัยขอบคุณมาดามแชมป์บ้านไผ่ด้วยนะคะขอบคุณเจ้าภาพปีหกเก้าเด้อ
ขอบคุณพี่แชมป์บ้านไผ่นะครับขอบคุณเจ้าภาพบ้านไผ่เด้อ
ไปไปล่ำบ่าเฮ้า มาโดน
ดีใจที่ได้รับจดหมายเขียนจากอ้ายบ่าวไทยถึงสาวฝากไปก็เพื่อหางยาวก็จะไปว่าคิดหอดชื่อเก่าคิดหอดแต่เจ้าจะผู้บ่าวฝั่งไทย นางวายประทาพนมสองเฮาจะสูงจะทางรถจริงใจจะไปนั่งและคิดหอดต่อเฮาบ้านอยากจะฝันอยากไปนั่งใกล้ๆยันเด็กยันใจจะลืมอายสาวลาว ลมบอยวอยใจร้อนขึ้นอดผู้สาว ลงลำโค้งมันตกไหลลงบ่อเศร้าแต่คือหัวใจของเจ้าแต่คือหัวใจของเจ้าแต่มาของเราแล้วจะลืมเบาไทย เชื่อ ไอ้นี่บอกให้มีใจสองอยากจัดงานกินดองมาสองฝั่งลาวไทยนำวงมีสภาพของไทยอาจจะได้รับเลี้ยงลาวกับไทยบ่มีความหมายที่กันใจสองบ่มีความหมายที่กันใจสอง ลมบอยวอยดึงใจร้อนขึ้นอดผู้สาวลงลำโค้งพัดลงไหลลงบ่อเศร้าแต่คือหัวใจของเจ้าแต่มันคือหัวใจของเจ้าแต่มาของเราแล้วจะลืมเบาไทย เชื่อ ไอ้นี่บอกให้มีใจสองอยากจัดงานกินดองมาสองฝั่งลาวไทยนำโค้งมีสภาพของใจอาจจะได้รับเลี้ยงเรากับไทยบ่มีความหมายที่กันใจสองบ่มีความหมายที่กันใจสอง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องชาวจังหวัดขอนแก่นขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับศิลปินด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่น้องหลายเด้อเดี๋ยวฟังลำจะคู่พี่น้องจังเต้ยต่อ
พระเศรษฐีเมียเศรษฐีสวัสดีค่ะ
มาแล้วบ่ลูกหลาน
พ่อแม่ลูกหวินวายครับ
ลูกวินกลับมาหอดแล้ว
<laughs> มาแล้ว
แท็กซี่ได้ไหมลูกเต่ากระไดมาพร้อมหน้าพร้อมตายิ้มแย้มแจ่มใส ครอบครัวก็สิเจริญไปหน้า เอา สนใจ เป็นอีหยังขึ้นหนาบูดให้ลูกมีเรื่องหยังสะบัดน้ำพอบ่ลูกหลานนะ
เรื่องสิว่านะพอมันก็มีอยู่ความเดียวนี่แหละครับ
เรื่องหยังล่ะลูกหลาน
อันว่ามุ่นมั่งหล่นสันหวงแหนบ่ปั่นแบ่งหรือสั่งใส่แต่แม่หน่อยแฟเดียวสบพอ ฮักลูกฮักเมียน่ะให้มันมีความเป็นธรรมไปเด้อพอเด้อ
อ้าวสุดใจ ว่าอีหยังกับยังแม่เด็กไอายผู้เด็กไอายคนนี่เป็นอย่างลูกหลาน
หน่อยไปแล้วนี่แม่
แหม สุดใจพูดแค่เนี่ยทำเป็นดาจริตอ่ะที่หน้าด้านมาเป็นเมียหน่อยเขาดิค่อยอายป่ะเฮ้ย
อ่า
อายยังหยังกูดูมาเซอร์
โอ้ยทองใบ เจ้าโซ่หยังออกไปกะละวันปานนี้คอยเป็นผัวนี่ มันสิสมองแตกเลยด้วยดูดิ
มันหน่อยไปตอนนั้นพี่เศรษฐี
โอ้ยน้อยเจ้ากระได มีตัวนี้บ่เรื่องสวรรค์น้ำพรสุดใจ
ยังมีอีกครับพอ เมียแม่หลวงให้หน่อยนะพอมุ่นมั่งต้องปั่นส่วน
ถูกต้อง
ไม่เบือนหน้าหน้าตรงกว้างต้องปั่นในผู้เมียหลวง
แอน
เงื่อนซ่านงามยกให้ลูกชายเมียตนเขาเป็นเพียงไม่น้อยสมกับหน้าหมากี่กระต่ายเงินคำไหลเหตุแก่เท่าสลึงเบื้องแกงแบ่งเขาทางที่ดีนะพอพอว่าแบ่งมุ่นแบ่งมั่งซะพอมันสิบ่มีปัญหาในภายภาคหน้าสุดใจว่านะพอ
สุดใจเอ้ยฮอดย่ำปันกสิปันฮอดย่ำแบงพอกสิแบงนั่นละแต่ว่าการเวลานั้นน่ะมันมาบ่ได้ถึง
เวลาได้ยีพอเวลาพอนอนตาเหลี่ยมแม่แมวฟังเท่านี้แสดงพอดีพอมันจะแบ่งท่านมีปานนะนะ
โอ้ยนอนลูกเต่ากัน คือจังสิดอกลูกก่อนพอสิปันผู้ไหนเงื่อนซ่านย่อบอกพอเนี่ยบ่เห็นนอนหูไผสิกล้าสู่แค่
พ่อพ่อ
ใจครับ
ไปเป็นลูกแม่หลวง
โอ้ยเอาละเอาละเอาละ โอ้ยนอนลูกเต่าก็ได้ คันจะได้พูดจะได้มั่งนะพอเนี่ยพอกสิปันให้
ครับ
แต่ก่อนพอสิปันพูดให้ พอสิล่องความสามารถของเจ้าทั้งสองคนก่อนได้ลูก
แบบไหนพ่อ
พอสีลูกทั้งสองคนน่ะ ออกไปฆ่ากับปันสน
ไอ้พ่อฉันไปหาตีมวยไปพ่อ
โอ้ย ตีมวยจังไหนเนี่ย
จะเป็นบรรลุจักหยังเนาะ เพราะเป็นไปตีมวย
ข้าก็มันจะตีมวยตะบักเบน
ถ้ากับปั้นในที่นี่เพิ่นหมายถึงว่า ฉันกับลูกคือกัน
ว่ามันว่ามันสิฉลาดก็เขา ตั้งขันมุเจ้าบ่ฮู้หนนะเดี๋ยวนี้เรื่องที่พ่อน่ะบอกว่าให้ออกไปค้ากำปั้นคือการออกไปเหตุการณ์เหตุงานโดยที่ว่าต้องลงทุนจะได้เงินมาแบบดัจจริตจะไปอาย
โอ้สุจริตดัจจริตเป็นเจ้าลงมา
งานพวกมีบอลบ้านลาบิน
ครับ
เงินทองที่ได้มานั่นต้องได้มาโดยสุจริตบ่คนบ่โกงผู้ใดมา
ครับพ่อ
ไถหามาได้หลายพ่อกสิปันให้หลาย ไถหามาได้หน่อยพ่อกสิปันให้หน่อย
ถ้าใช่ไม่ได้แล้วพ่อ
บ่ได้จักบาทเลย พอใส่เวลาของเจ้าเนี่ยแค่สามเดือนเท่านั้นได้ลูก
ไปสามเดือนมันหน่อยพ่อพ่อขอเวลาอีกสักไป
เอา เจ้าเท่าไหร่สนะ
เอาจะเก้าสิบเอ็ดวันสบายพ่อไป
โอ้ยเนาะ โอ้ย มันต่อรองเป็นแท้ สุดใจเอ้ย การไปในเทือนนี่นะพอเป็นห่วงคำเหมือนหลาย คำเหมือนเขาเป็นน้องเป็นนุ่งพออยากให้ลูกทั้งสองคนนั่นเบิ่งแย่งกันเด้อลูกหลานเด้อ นักให้ซอยกันหาบยากไปซอยกันดึง ไม่อย่างไอ้เจ้าทั้งสองคนนั่นเบิ่งแย่งกันเด้อลูกหลานเด้อ
ครับพ่อ
ทองใบ
จ้าพี่เศรษฐี
บุญเฮียง
จ้าพี่เศรษฐี
เจ้าไปเตรียมเอาสิ่งเอาของให้ลูกเขาออกเดินทางนะลูกหลานเด้อ
จ้า ฟังพาที
เอา
สามีตัง เป็นการล้อมส่งลูกเพิ่ง
อ๋อที่สร้างหลาน
ข้ามือป่าว่าอ่างว่างหมายลงทุนแต่ละเฟือง เพียงอยากห่วมขบวน
เอาเด้อหลานได้แม่
เอาแต่ความคิดล้วนไปแลกเปลี่ยนเพียงแสวง สายขอเพลงผู้ยังยาวบ่เราน้องให้ลืมป่า
เอ้ยเริ่มง่วง
เอามีการจำต้อง น้องผู้ตนให้ทง ปวง
ตีสามจะเริ่มฟังเต้ย
แม่กับพ่อ ยังรอของคอยทางหาอย่าว่าบุญ พี่ทุนให้จงไปนะ
มันก็กลัวเขา
บารมีให้ซอยคำทุกต่อทำยามนั้น ของอาคีหรือไปพัง อย่าผ่านพังอุดมา เอางานหนักเอางานเบาบาง ทั้งดวงใจ อย่าได้ บง
อดใจเอาหรืออย่าจมนะ
ตั้งจดจ่ออย่ากังวล ขันติทนที่ซอยใด คำแพงไทยจงแบ่ง คำแพงเอ่ย คำเหมือนยังมาบีดาใส่ไล่เงินจำจาค่ากำปั้นของตอนส่งคืนให้ลูกทุนท่านหาอย่าห่วงน้ำแต่ทั้งเวียนนะลูกเด้อ
ครับแม่ แม่น่ะบ่ต้องเป็นห่วงคำเหมือนดอกครับ ผมน่ะสิฟ้าวออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน แล้วก็สิฟ้าวกลับมาหาพ่อกับแม่ครับ
ดี
ดีแล้วลูกหลาน
เอาสร้างหลานซะทั้งนั้นก็ได้
เอามึงคือมาสั่ง
มึงจะว่าเอาเฮ็ดหยัง
เอา
มันเสียเวลาเต้ยเขา
ว่าให้เขาเบีย
แค่ทุกคนสุดใจแม่สุดใจให้ในน้ำแผลประสาวันอันคดถอย แค่เปลี่ยนไปถึงเยี่ยมในท้องดินนะคะลูกสุดใจ สุดใจออกไปในคราวนี้นะต้องน้ำใจชนะกับแม่แม่สุดใจเลยนะคะลูก
สุดใจเก่งอยู่แล้วครับแม่สุดใจสิน้ำใจจะนำมาฝากแม่ปะครับ
ไปค่ะลูกเดินทางค่ะ
สวมน้ำหนาพ่อมึงบ่ได้ว่าแต่
ขอเที่ยวเดินทางไปค้าไปขายผมจะเข้าเหมือนขอไปสร้างผู้แสนผู้สาวกันนะพอเด้อ
ไปเปล่า
ให้เฮ็ดหยังก็ได้ ให้เฮ็ดหยังก็ได้ หากพี่ต้อยหัวใจ ให้จับแขวกะบอกเกี
ปาดปานนั้น
ย โอ้ยจับเสือโคงเสือเหลืองจับงูเห่าน้องบ่ยานจับแมงงอดน้องบ่กลัว และใส่ไปตายมัวมัว และมัวมัว น้องฮักพี่บ่มีขีเน เอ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  ใส่ไปปีนหลังคา ดอกดาวเดือน นั่งทำใด ดอกดาวเดือน ยังทำ ใด
ปาดแม่อื่นก็มีเงินสิแม่ จักแล้ว
นางเอกสาวเสียงน้ำอ้อยคุณหน่อยวัชรินทร์ค่ะอ่ะอะไรก็ได้
คน เขาลือว่าพี่คือยอดเซียนผู้หญิง เห็นเห็นเห็นใบหน้าโตผู้ลาเห็นแล้วอยากดิ้ง เขามองอายเป็นเสือสิงจับมองจับสิงชอบกินชอบลวง คุยกันนานจ้องตาหวานแท้ใจลงสวง สองสองสองห้ามองแฟนกันปีนี้ต้องสวง รักจริงในจะไม่หึงไม่หวงแล้วพี่จะควงและสาวมามามา เชื่อใจเชื่อใจเธอพี่น้องรักคนดีอิงฟ้าสลาย พออยู่สองคนกับพี่ไม่พอย้ายมีเชื่อเธอพี่ชาย จะให้นวดหลังดีแล้วน้องรักพี่แล้วทำอะไรก็ได้ ถ้าหากคุณพี่แต่งงานกับน้องถ้าหากคุณพี่แต่งงานกับน้องต้องให้คุณครูก็ให้บทเลยพี่ชาย
ขอบคุณสุพนัทเวดดิ้งขอนแก่นด้วยนะคะ
โอ้ยนะแฟนมาตะวันคือสาวตักเป็นปีนักแลคืองามหักน้องคือนักร้องชอบหักมาไหมคือนักร้องชอบหักมาไหมมาสมตามใจที่นางว่าพี่มีแฟนเพิ่นเศร้าคนก็สร้างที่เอาเงินรอดยอมอายสู่แนวหักอายแล้วใส่บ้องตัดสินใจกับมันกันคืนบ่เป็นดังใส่เนื้อที่ให้นางหาเลี้ยงพี่นางดีเต็มที่เขียนใส่พี่จ้า หัก มา กายเชื่อพี่ชาย ไม่มีปัญหา อะไร ก็ได้ ไก่จะตายน้องก็บ่ว่า ไอ้ปีนลัดไต่หน้าผากระโดดลงมาละพื้นดินก็เอา ไก่เขา ได้ปะทูน้องก็จะเข้า ไก่ เข้าทำเสียงสันน้องก็จะเข้า ไอ้ยืนละหัวโคกต้นเสาทุกคำทุกเช้าจะรักนี้ก็ยอม
ขอบคุณครับ
แล้วจอขอไข่ ฝากให้เพียง
กระชังกระป้องยำน้องกระป้องก็เอามาอายในบางห้องยำเดือดร้อนน้องเดียวคนเดียวไอ้ไปนอนบนเตียงบอกคุณเจ้ายังมันเข้ากันและไอ้ก็จะซื้อเกมแน่นอนไอ้ตัวเกมของใจอักของไว้คงบ่ผิดบังอักของไว้ก็บ่ผิดบังเรื่องสตางค์เงินทองขาดอกบ่เอาซ้ำ ขาดอง บ่เอาซ้ำ ขอบคุณน้องอึ่งด้วยนะคะ ใจค่ะ
ขอฝากศิลปินพระเอกหนุ่มคนใหม่ค่ะโบวัชระฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องเลยเด้อ
มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลังคิดฮอดความเดิมเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเออเขาพรำเขาพรอกอดรักพี่ยังเดินเดิมหัวใจพรำเพอถึงเธอที่เคยร้าวรานแต่มาวันนี้พี่ขอไปไม่กลับเขาลาไปแล้วเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจลอยล่องจะย้อนขึ้นคงไม่มีดังลำน้ำชีไหลไปไม่มีย้อนมา เศร้าสาลายลืมเขาสามาเริ่มกันไปซ้อมมาทุกไหลเอาใจเจ้าสองพังความหลังมาไงวางปล่อยมันไปตัดอะไรของใจเด้อน้องหันมาจับในไม้ปองคนใหม่คงคอยอยู่ไกลเอาใจเจ้าส่งมาสับอิงสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองที่นี้สำรองลดความหมดมองใจเจ้า หยุดน้ำตานางร้องในดังลำที่จะเอาเอาความจำจุดไปเผาเอาใจสาวเราเพียง
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ศิลปินบนเวทีครับพี่น้อง
เขาคนนั้นก็นอนหลับฝันมันสินย้ำตื่นเขาคนนั้นก็นอนหลับฝันมันสินย้ำตื่นย้ำคืนหลับเออเขาก็หลับลา หันมาร้องไห้สู่ความรักใหม่อย่าไล่รักลวง ใจ พี่คอยเป็นห่วงเฝ้าคอยเฝ้าห่วงสาวลำในน้ำที่ น้ำที่บ่ไหลกลับรักเดิมขาวดำ หวนกลับย้อนมา ขอเป็นดังมาแปลว่าคอยซับน้ำตาคิวสาวหลังน้ำเสียพอที่กำลังมันจุ่มพอที่กำลังมันจุ่มพอลังหลงที่มันจุ่มมาใส่ฟ้าลังคนที่คนคอยอยู่ไกลขอให้สักคำเขาใจดำและพี่ทำใจได้ให้เป็นไรพี่จังได้ว่า หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้
ไปต่อกับ ต้าวหยองยุพลเดชครับพี่น้องสาวแหล่ครับสาวแหล่เอาขอเสียงสาวแหล่ขอแก่นหน่อย
ขอบคุณสุภลักษณ์เวทีขอนแก่นด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนเด้อ
ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญร้องเบ่งสีอายก็ฝากฮักน้องฝากไม้ตรีโปรดสงสารปานีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส ยันแต่น้องคนนี้บ่เห็นใจอยู่ที่ว่าอายยากจนคนบ่มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งงานดองแม่นายพร้อมจะไปขอก็ให้น้องคนนี้ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์ ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแลโอ้สาวแลบ้านนา ตาว่าได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ
พร้อมเป็นสีไอ้ก็ฝากฮักน้องฝากไม้ตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนามาหาน้องหวังฝากของความฮักให้สดใส อยากแต่น้องคนนี้ก็เห็นใจอยู่ที่ว่าอายยากจนคนบ่ มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแม่ง่ายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์
ศิลปินหนุ่มสืบสานงานศิลป์หนึ่งดีเศรษฐวิทย์ค่ะมอบข้อมูลให้กับพี่กับน้อง
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับผม เข็มนาฬิกาบอกเวลาชั่วโมงนาทีหัวใจรักพี่บอกเดือนปีที่คอยพบเธอใจพี่สั่นถ้านานนานไม่ได้ มาเจอคิดถึงเสมอ อยากมา